วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ห้องบรรจุนะคะ แล้วก็แผนกบรรจุของเราตอนนี้เราก็ทำให้เป็นมาตรฐานอย.ตอนนี้ที่ร้านเรานะคะอย.เนี่ยผ่านแล้วเดี๋ยวรอมาตรวจอีกเล็กน้อยก็จะได้สามารถที่จะออก label ที่เป็นสินค้ามีอย.ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะตึงตึงตึงอันนี้เป็นห้องนะคะตอนนี้เป็นห้องผลิตเหรอจ๊ะ อันนี้เป็นห้องผลิตนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ปรับปรุงพื้นที่ป้าหนึ่งมีหน้าที่ทำอะไรคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
สะอาดค่ะ
ทำความสะอาดแงะสติกเกอร์สติกเกอร์ อ๋อ อันนี้เป็นสินค้าพร้อมจำหน่ายที่เราผลิตออกมาเสร็จแล้ว เราแบ่งบรรจุเสร็จแล้วบรรจุเสร็จเดินสายพานเรียบร้อยสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าทั้งหมดเลยนะคะ ที่พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วก็เดี๋ยวแผนกที่เอาไปจัดก็จะมาเอาสินค้าตรงนี้ไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างหลังกันก่อน ข้างหลังตรงนี้ สวัสดีค่ะพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยตาชั่งเราจะมีตาชั่งแบบนี้เอาไว้สำรองนะคะสำหรับเอ่อน้องที่เป็นน้องบรรจุก็จะมาเอาตาชั่งตรงนี้ไปใช้ ด้านในจะเป็นแบบเอาเก็บวัตถุดิบตอนนี้วัตถุดิบเราเป็นวัตถุดิบรอบรรจุเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ข้างในแม่น้ำม่วงวันนี้มาห้าร้อยกิโลมาใหม่ๆเลยค่ะแม่น้ำม่วงรอบนี้จะเป็นแม่น้ำม่วงบีมาห้าร้อยกิโลนะคะ ก็คือมาใหม่ๆเลยอันนี้ห้องอบถั่วเข้ามาดูห้องอบถั่วเป็นยังไงบ้างคะนี่เป็นถั่วที่อบแล้วจะอยู่ด้านบนนี่ถั่วที่น้องกำลังอบอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างลูกช่วงนี้ถั่วขายดีไหมลูก
ขายดีครับ
ขายดีเหรอ
ผมไม่ทันทุกวัน
อบไม่ทันทุกวันเลยเหรออ่านี่เป็นห้องอบถั่วเราก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนะคะที่มีการปิดแบบรั้วรอบขอบชิดมีตาข่ายอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้อบถั่วเพื่อไม่ให้สัตว์เข้ามา ก็เราก็จะปิดแบบนี้เลยสัตว์ก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะ สัตว์ตัวนี้จะเข้ามาไม่ได้แน่นอนรับประกันเลยว่าสัตว์เข้ามาไม่ได้แม่มะม่วงน้องกำลังอบอยู่ ตอนนี้เราจะพาขึ้นไปดูด้านบนอ่ะพี่ยุ้ยนำไปหน่อยจ้ะตอนนี้เราบรรจุนะคะกันอยู่ที่ด้านบนด้านบนนี้เราจะแยกเป็นโซนเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะแม่
อ่ะแยกเป็นโซนด้านบนมาจ้ะอ่ะตัวนี้จะเป็นห้องทำอะไรจ๊ะ
น้องซีนค่ะ
อันนี้เป็นห้องซีลนะคะ สินค้าที่บรรจุเสร็จแล้วเราก็จะมามาห้องซีล ห้องนี้จะเป็นห้องซีลนะคะ ก็พอซีลเสร็จเดี๋ยวก็จะขนลงไปด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่เป็นห้องซีล ตอนนี้เราก็ย้ายห้องซีลมาอยู่เป็นห้องเรียบร้อย เป็นห้องที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้เดี๋ยวจะติดแอร์ด้วยใช่ไหมคะอ่าห้องนี้เดี๋ยวพี่กุลกำลังสั่งซื้อแอร์มาเราก็จะติดแอร์ทุกคนก็จะได้ทำงานในห้องแอร์สบายๆเนาะตอนนี้กำลังซีลอินทผลัมอยู่ ตอนนี้สินค้าตัวไหนซีลเยอะบ้างจ๊ะ
เยอะทุกตัวเลยแม่
เยอะทุกตัวเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะมีทุกตัวเลยค่ะ
อ่านี่ อันนี้ซีลแล้ว อันนี้ก็เป็นลำไยอบแห้งที่ซีลแล้วนะคะ พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนะคะ เออไปตัวต่อไปไปห้องต่อไป อันนี้ปกติจะเป็นห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำเราปิด ไม่ใช้งานห้องน้ำเพราะว่ามาตรฐานอย.เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะห้องน้ำก็คือปิดเลยไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้ตึกนี้ทั้งตึกจะไม่มีห้องน้ำในตึกเลยนะคะห้องด้านล่างที่เป็นห้องน้ำเราก็ทำเป็นห้องล้างอุปกรณ์ล้างวัตถุดิบเลยล้างวัตถุดิบล้างอุปกรณ์แล้วไปดูกันห้องนี้เป็นห้องแบ่งบรรจุ แต่แต่นี่น้องกำลังทำอะไรอยู่จ้ะพี่ยุ้ยเข้ามาเลยจ้ะแผนกนี้กำลังทำฟักทองธัญพืชอยู่นะคะแผนกนี้น้องก็กำลังทำฟักทองธัญพืชอยู่แล้วมีห้องนี้ดีอะเย็นสบายเนาะทำงานแบบนี้ดีไหมคะก็ดีเนาะเย็นดีเนาะเย็นสบายดีอานี้ฟักทองธัญพืชคนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะอาคนนี้กำลังจะทำอย่างอื่นอยู่อาคนนี้จะทำถั่วกรอบแก้วพี่กิตตี้ทำถั่วกรอบแก้วเหรอจ๊ะ อาพี่กิตตี้ก็จะทำถั่วกรอบแก้วส่วนพี่คนนี้ทำอะไรจ๊ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวกำลังจะไปเตรียมถั่วมาครับ
อ๋อจะทำถั่วนะคะเราก็จะมีลายมีลายแบ่งบรรจุเนี่ยหนึ่งลายสองลายหนึ่งลายสองลายสามลายสี่ลายห้าลายห้องนู้นได้หกลายหกลายที่เราใช้ในการแบ่งบรรจุก็จะมีน้องแบ่งบรรจุน่ะหกคนนะคะสำหรับแผนกแบ่งบรรจุแล้วก็จะมีแผนกซีลปากถุงอีกหนึ่งคนแล้วก็จะมีแผนกในการยกอย่างเดียว เป็นพลยกอีกหนึ่งตำแหน่งนะ <laughs> ในการทำงานแล้วก็มีหัวหน้าแผนกหนึ่งตำแหน่งแผนกนี้จะเรียกว่าเป็นแผนกแพ็คซึ่งตอนนี้เราผ่านมาตรฐานอย.แล้วนะคะแล้วก็เรารอแค่อย่างเดียวว่ารอทำฉลากรอทำฉลากอย่างเดียวก็คือจะจะเป็นโรงแบ่งบรรจุที่ได้มาตรฐานอย.ตอนนี้ก็เดี๋ยวตุ๊กก็จะทำฉลากอะแปะให้ลูกค้าทุกตัวเพื่อให้ลูกค้าจะได้มั่นใจมากขึ้นมีวันผลิตมีวันหมดอายุนะคะลูกค้าที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในไลฟ์สดหรือลูกค้าจากร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะคะที่ซื้อไปรับประทานเองหรือซื้อไปขายต่อก็ตุ๊กอะก็พยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพสินค้าและก็ปรับปรุงมาตรฐานในการทำงานของบริษัทเราเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้เราก็มาถึงจุดที่บริษัทเรานะคะมีโรงแบ่งบรรจุเองที่มีมาตรฐานอย.แล้วและตุ๊กก็จะรักษาคุณภาพนี้ไว้นะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการทำงานของเราเนี่ยน้องน้องก็จะมาขนนะคะน้องก็จะมาขนสินค้าไปเพื่อที่จะเอาสินค้าไปไปไปใช้งานนะคะก็ฝากไว้ด้วยลูกค้าสามารถที่จะซื้อสินค้ามาตรฐานแบบนี้ได้ในไลฟ์สดร้านพี่ตุ๊กนะคะผ่านเพจพี่ตุ๊กซึ่งตุ๊กก็จะไปทำไลฟ์สดทุกวันแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าขายส่งไปขายต่อหรือซื้อสินค้าด้วยตนเองได้ที่ร้านพี่ตุ๊กขายส่งถนนเพิ่มสินวัชรพลเขตสายไหมกรุงเทพมหานครวันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนนะคะ มาตรฐานนี้เราก็จะรักษาไว้ต่อไปวันนี้ตุ๊กดีใจมากๆที่ได้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามที่ควรจะทำแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ